ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมก่อนจะไปทำงานนะครับผม อันนี้ชุดนี้ผมเตรียมไว้ให้พี่สาว ท่านหนึ่งนะครับผม ก็นานแล้วผมยังไม่ส่งให้ขอโทษด้วยนะครับผมชุดนี้ก็ถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับผม ก็มีไม้อยู่ สองต้นนะแต่ว่า ประมาณนี้นะเพราะว่าไม้ขาดน้ำนะทำให้ผิวไม่สวยอันนี้ผิวเสียนะที่ไม่ค่อยดีนั่นแหละ อันนี้เป็นชมพูพิตตี้นะพิตตี้ดอกจะสวยนะถ้าถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ดีๆดอกจะสวยนะพิตตี้ ก็มาแบบนี้นะประมาณนี้นะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะหัวเนี่ยเคยเสียนะ อันนี้เป็นเป็นลำต้น ช่วงขวดเคยเสียเคยเคยมีตำหนินั่นแหละนะเคยเน่าแต่ก่อนแต่ว่าเขาหายดี ก็เป็นไม้ที่มีตำหนินะ อันนี้จะเป็นอัญมณีนะ ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์อัญมณีจะออกดอกแบบเต็มต้นเลยนะเต็มช่ออันนี้ดอกจะดกตัวนี้นะจะสวย ไม้ไม่สูงนะไม่สูงมาก ประมาณนี้แหละ กระถางแปดนิ้วจริงแต่ว่าไม่ได้เต็มกระถางแปดนิ้วนะ แต่ว่าเอามาถ่ายให้ดูเนาะเผื่อเผื่อมีท่านไหน อยากจะลองไปเลี้ยงดูแต่ว่าราคาเขาจะแพงเขาจะแพงเพราะมีค่าส่งนะมันมีค่าส่งค่ากล่องค่าของอะไรมันจะแพงในตรงนั้นแหละ หรือว่าจะหากล่อง เดี๋ยวจะหากล่องธรรมดาใส่ให้เอาไหม <laughs> ถ้ากล่องที่ซื้อแพงก็ไม่แพงนะไม่แพง ใส่ได้ไหมเนี่ยกล่องขนาด ไอ้กล่องธรรมดาธรรมดานะ แล้วเอากล่องแบบธรรมดาใส่ใส่ให้นะถ้าจะเอานะ น่าจะใส่ได้นะ น่าจะไปได้อยู่ ถ้าเอาแบบกล่องธรรมดาที่ที่ที่ซื้อแพงนะก็สองร้อยบาทนะสองตัวนี้รวมส่ง ก็มันมีค่าส่งด้วยมันถึงจะแพงแพงกับค่าส่งกันแหละอันนี้คู่ที่สองร้อยบาทก็ จะดูแพงอยู่นะแต่ว่าถ้าเรา ต้นไม้มีตำหนิแล้วถ้าเราไม่ได้สนใจตรงนี้เราเลี้ยงดูแล้วก็ต่อไปก็จะอาจจะสวยอีกแบบหนึ่งเราก็จะเอากิ่งเหล่านี้นะเอาไว้ทำสายพันธุ์ต่อไปเอาไปเสียบต้นใหม่ได้นะ อันนี้เราไปให้น้ำไม่เยอะหน่อยเอาไปเลี้ยงเพิ่มเพิ่มน้ำเข้าไป คู่ที่สองร้อย ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ